ซีนหนึ่งเทคหนึ่งวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายงวดประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม Action สวัสดีนะครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับต้องขออภัยด้วย ก็เจ็บคอนะท่านผู้ชม แต่ก็ มาทำวิดีโอให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้ช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ ท่านใดอยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครกดอะไรเอ่ยกระดิ่งแจ้งเตือนครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เรามาดูผลก่อนนะฮะ วันที่ยี่สิบสามนะฮะพฤศจิกายนที่ผ่านมาสองห้าหกสามนะครับ ลาวพัฒนานะฮะออกอะไรเอ่ย แปดเจ็ดสี่นะครับ แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่นะครับล่างศูนย์แปด จากการวิเคราะห์ไปนะครับให้สี่เม็ดเดียวนะฮะมาสี่เจ็ดเน้นๆนะ อ่าขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับท่านใดได้ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้นะฮะก็เจ็บคอนะครับเสียงหายนะ เจ็บคอมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อพี่ๆท่านผู้ชมนะเรามารับชมกันต่อเลยนะครับ อ่ะ แปดเจ็ดสี่ศูนย์แปด แปดเจ็ดสี่ศูนย์แปด ให้สี่เม็ดเดียวนะครับมาสี่เจ็ดเน้นๆกันเลย วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับพฤศจิกาสองห้าหกสาม ลาวโค้งสุดท้ายครับ การวิเคราะห์เพื่อที่จะให้พี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยนำไปซื้อสลากกินแบ่งลาวเท่านั้นนะครับ ออกรอบเวลาอะไรครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จากการวิเคราะห์วันนี้นะฮะผมให้ห้าครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่าน อ่ะเรามาดูชุดแรกกันครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหกครับ ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ครับ แล้วก็สองตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น แปดสาม แปดสองครับสามตัวมีอะไรกันบ้างครับด้านนี้ก็ได้ฮะ สองห้าแปด สองห้าเก้า ปิดท้ายด้วยสองห้าหกนะครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือชุดสามตัวแล้วก็วางสองตัวเนี่ยจะมีแปดตัวต่อมาเรามาดู หลักร้อยให้สองนะครับ ตัวเด่นให้ห้า การวิเคราะห์นะครับลาวโค้งสุดท้ายก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ